กราบสบายดีพี่น้องเนาะ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้อยู่เฮือนหลานชายเจ้า ผู้เกิดใหม่เนาะพี่น้อง นี่มาอยู่สวนของป้าเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่าฆ่าเป็ดเนาะพี่น้อง ที่สองก็มีหมากนาว หมากนาวพี่น้อง ต้นหมากนาว ต้นบักนาว <coughs> นี่พี่น้อง อันผัก เอิ้น บ้านข้อยเอิ้นผักภูเขาทอง ผักภูเขาทอง แต่ว่าได้ยินว่าคนไทยเอิ้นชะพู ชะพูน่ะมันแม่นบ่น้อวะ <coughs> อันนี้คือผักอิหยังวะ การบูน ผักการบูน นี่ก็คือผักขี้หูด ขี้หูด ตามมาด้วยผักนางตู่พี่น้อง งามเป็นพุ่มอยู่ อุ้ย สวย แล้วก็ตามด้วยผักเสริมเนาะพี่น้อง ผักเสริม งามขนาดพี่น้อง ผม ป๊าด ผักเสริม ผักเสริม แล้วก็นางตู่เนาะ โอ้ อันนี้ก็นางตู่ อันนี้คือผัก เฮ้ย อันนี้ผักเสริม อันนี้จั่งเอิ้นผักเสริม เมื่อกี้เอิ้นผักเสริมเนาะ เว้าผิด ผักเสริมก็อย่าขี้ร้ายแน่นะพี่น้อง มีแต่ผักนางตู่ละงาม อันนี้ผักนางตู่ เพิ่นผู้สูงๆ นี่ก็คือผักขี้หูด ขี้หูด พี่น้อง ขี้หูด ตามมาด้วยข่าเนาะ ข่าแล้วก็หน่อไม้พี่น้อง บ้านข้อยปลูกหน่อไม้กินเอง <laughs> ผู้ก็บ่ค่อยสูงเนาะ หน่อแหนมก็เริ่มแตก แต่บ่แหนงบ่ใหญ่ ประมาณนี้นะพี่น้อง มีกอกล้วย อันนี้เอิ้นผักอิหยังวะ นี่คืออันดอกดาวเรืองนี่ อันนี้เอิ้นว่าผักอิหยังวะ บุรพา เออ แม่นละ ผักบุรพา คือคล้ายๆ กับผักอีตู่ ยำอีกก็คือ แทนทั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 น นี่คือสิได้กินมื้อนี้เนาะพี่น้อง กินเป็ดเพิ่นว่า มื้อนี้มาอาศัยเป็ดเขากินพี่น้องเอ้ย บ่ได้อันซื้อกินเอง นี่ก็น้องไก่พี่น้องเอ้ย ไก่เตะกันสนั่นหวั่นไหว ไปน้องไปเบิ่งเอียน้อย ไปเบิ่งเอียน้อยกัน มาดูคนโคตรอีกแล้ว อยู่กับอีกแล้ว เอียงนะ ฮะ มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มาเมื่อนี้ก็เริ่มซิ่งใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องพรามพามพาม เดี๋ยวมันหายใจแล้วได้พี่น้อง <laughs> เพิ่นหายใจแล้วได้น้องอานนท์นะ ลางคนนั่นลางคนก็ซื้อจอนให้เพิ่นนะ หน้าเพิ่นก็สิบูดๆเลยเนาะเพิ่นแม่เพิ่นบ่ให้กินนมเนาะ มื้อนั้นยังบ่ได้ซ้ำนี้พี่น้อง อย่าตีงเธออย่าตีงปิดไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวแมงวันสิหามไปกิน บ่มี แม่มันเฮ็ดหยังเนาะแม่มันปิ้งข้าวจี้ หมุนติ้วติ้วพี่น้องข้าวจี้กะ ฮ้อนเด้อพี่น้องคุมื้อนี้อยู่กำ ดูสิ ดูกำดูทีวี <laughs> ฟู ดูกำดูทีวี ตอนนี้ตึกป่ากลางอากาศนะพี่น้อง ฮ้อนแฮง นี่เฉพาะเขาจะเอิ้นว่ากรรม เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมอาฮะอาฮะ พี่น้องมาเฮือนเขาแล้วเขาขาเป็ดสู้กิน เขาขาเป็ดสู้กินเขาจับเป็ดมาแล้ว น่า เดี๋ยวสิไปคั่วเป็ดก่อนเด้อ
พี่น้องตอนนี้กำลังเช็ดเลือดแปลงพี่น้อง แดงหุนๆมาสอครัวเขาอีกแล้วพี่น้อง นี่คือเลือดพี่น้อง พรำพำพำพรำพำพำเราดูว่าบ่าวเจเฮ็ดกินเป็นบ่ <laughs> มันก็เคยเฮ็ดเองไงเนี่ยแต่กี้มีแต่เพิ่งเขา ขัวให้หอมๆก่อนพี่น้อง ใส่แป้งนัว ใส่แป้งนัวจนซ้ำม้อยหล่น ว้าวพี่น้องเดี๋ยวแซ่บเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอน
หอมเด้
บ่ได้ใส่บ่หมกพริกนะ
เดี๋ยวบักเพชรก็ซอยใส่ดิ
เอาแต่หมกพริกอันนี้บ่
ใส่บักเพชรนั่นน่ะก็ใส่ เพชรดิบักเพชรแห้งหั่นนะ
ไม่ใช่หมกพริกแท้
บักเพชรแห้งอยู่ไส
มันบ่มีดิ
ไม่หยัง
บักเพชรแห้งมีอยู่บ่
ไม่กูจะขัวเขาว่ายันลูกหลานเขาสมัครกูบ่ขัวแล้ว
บ่ใส่ก็ได้
ซอยใส่อีก
ถ้ากลับเอาเฮ็ดแล้วนะ
กระปุกแดงๆนะมันเบิดบ้านนะ มันเบิดบ่ทัน
อันนี้อ่ะ
ให้มันเย็นก่อนมันเหาะเลือดมันสิ
กระปุกแดงๆนะ
ก็หลายเติบเนาะ
เอาน้ำท่ามา
พี่เอาน้ำท่ามา
บีบใส่จอกมา
ดีใช้จอกฮะ ขี้กู
เอาลงเบิดเลย
เอาอีกบ่
ไม่ เบิ่งคือบอกเค็มๆหน่อย
เขาใส่อ่ะนะ
ใช่เท่าไหร่
47โอ้นี่คือมีกฎ
เอาใส่อีกครึ่งนึง พอ
ครึ่งกับครึ่งครึ่ง ทีนี้เนาะ
กินข้าว
มันเคยกินข้าวเนาะเพิ่นได้ลูกเนาะ
เอามันใหญ่มาเจ้าวันนี้
เพิ่นกิน ข้าวจี้
หมูเบิ่งตอนกี่ได้เลย
อิหยังนะ ไผ
หมูก็เบิ่งเมื่อกี้
เบิ่งไผนี่
นี่ ชอบขนมแล้วก็บีบ
ไผเฮ็ดอิหยัง เหี้ย ขี้เดียด
หมูมาเบิ่งเมื่อกี้
น้อง ยังเขาเอิ้นว่าชื่อจอน
นะคะเถอะ
ปีทัสแตกบ่ ได้แล้วพี่น้อง เลือดแปลงแต่เบิ่งคือสิบ่กล้ามดอก อย่าคือต้มนี่มีแต่ไขมันอยู่ทางหน้าน่ะ อยู่แถวหน้าๆมันนี่เนาะ แต่เพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่ กล้ามแล้วพี่น้องตะกี้ยังย้านมันบ่กล้ามโอ้ขวมซะเนาะ บู๊พี่น้องเป็นตาแซ่บ เดี๋ยวแซกไปหาอันสองเสี่ยวพาเลาะ
ไปนำบ่อยๆนำดูๆแฮงคัก
สบายดีพี่น้องเนาะมื้อนี้มาลักกินข้าวเขา เขาเอิ้นลักบ่
หือ
มาเที่ยงกินเป็ดเขา มาจอบเที่ยวมาจอบคุมื้อเลยซั่นบ่ได้กินข้าว อาหารแลงเราก็คือ น้ำตกเฮ้ย เลือดแปลงพี่น้อง เอากินทำไมครูบา เอานั่งนั่งอันนี้บ่กินว่ะ
กินแต่อันนี้
สแต็กให้บ่เป็นตากินแล้วอ้าวยก เอา
หือ
งานได้มื้อนี้งานกรรม
ห่วย สิสดเลือดแปลงแล้วนี่สิมายก
อันนี้พ่อบักอานนท์เนาะ เขาตั้งชื่อให้ลูกเจ้ามีลูกคนก็ชื่อจอร์ดเอาไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์มา
สิจอด บ่คือเลย
สามตะเปียกอันแม่นางอันนี้เพิ่นบ่กินเนาะครูบา
มาเด้อพี่น้องเด้อมานี่
เพิ่นบ่มักเลือดเพิ่นบ่มักเลือด
คำใหญ่ๆนี่
บ่เป็นตากินซ้ำเนาะ
อื
<laughs>
ม จังซี่
จังซี่คืออะไร
แซ่บ
พี่อันบีบกะปิลงให้แหน่ บีบมะนาวลงให้แหน่ไว้ มาขนๆเลย กล้องข่อยอยู่ไส เมื่อกี้นี้คันด่าแม่ด่ามันเหี้ย
แซ่บ
อาบแต่ข้าวโซ่ยังหอนตะแคง บางคนบอกว่าคันถ่ายวิดีโอเนาะ อย่าอวยกล้องไปหาไปนี่หลายๆตาว่าซั่นอันนี้ก็จึ้งไปแล้วเนี่ย
ก็ให้เบิ่งนำกันหลายคนตัวเนาะอยู่นำกันหลายคนเบิ่งแต่ผู้เดียวก็เบื่อตัว
<laughs> อันนี้นางนกดำดำ
ไม่ดำ
ดำ ดำแหงดำดำ
ดำแห้ง
อันนี้พี่น้อย กระดำดำ
ขาวผู้เดียว
อันนี้ขาว เพิ่นกินอีกแล้วพี่น้อง
มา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 เนี่ย
พี่เจ้าคือบ่เคยใส่บ่
บ่มามาเนี่ยนี่คำใหญ่ๆเด้อนี่พี่น้อง
พ่อบักอานนท์พี่น้องพ่อบักอานนท์ ถ้าก็สิหาเว้าสำเนียงบ้านเจ้าก็พ่อบักอานนท์พี่น้อง กินอีกคำนึง คันที่เอาออกก็บ่ออกออกท่อน จงไว้ทำไม
จงไว้ประทาน
ดีแล้วบ่แม่นบักกัน บักนะบักเอียงว่าบักเบียนถามปีไปเนี่ย เอาเบี่ยงมา สม
เอาอีกนะ
คำสองบอสมแล้วพี่คำที่สองพี่น้อง เลือดสดสดเลือดสดสด ลองคอ เนาะ
โอเค
เบียร์เนี่ยเขาไปซื้อดอกเขาเป็นผู้ซื้อเขากินหลาย
ได้เงินน่ะเมื่อคืนนี้ ฟิวไล่อีก
ว้าว แซ่บ
กินใจเย็นๆอาหาร
หลายคนก็บ่ม่วน แย่เห็นบ่ม่วน มาเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดฟรี ข้าวฟรี เบียร์กู เอ๊ะนี่คอนเทนต์ใหม่เนาะ
เอาเลยเด้อนี่
คำที่สาม
มานี่ ขั้นที่3เลยเด้อพี่น้อง
ฝากช่องหน่อยก็เจ๊พี่
ลืมชื่อช่องเดี๋ยวไปเบิ่ง
เบาน้อยเนาะพี่น้อง
บางน้อยวันไหนวิไลทองบ่
เขาตั้งให้เบาน้อยเลย เนี่ยตอนนี้มื้ออื่นเพิ่นสิอัพคลิปลูกเพิ่นลงพี่น้อง เขาเบิ่งลูกเพิ่นเด้อตัวที่ว่าข่อยอันลงมื้อน่ะเนาะ
มาชนกัน
อ่ะยกเด้อ
อืมเนาะ
ยกเด้อ มาเบิ่งช่องพี่น้องอย่าลืมเข้าไปติดตามให้เด้อ
เออบางน้อยซื่อๆ
มื้ออื่นให้เพิ่นนั่นถ้าเดี๋ยวเพิ่นสิอัพคลิปอันลูกเพิ่นลงพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube เพิ่นเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิไปให้เบิ่งอันน้อง เนาะหยังวะ
น้องอนนท์
น้องอานนท์พี่น้อง เพิ่นนี่หาค่านอกค่านมให้ลูกเพิ่น
ช่วงโควิด
ช่วงโควิดตอนนี้มันลำบากแฮงกันดารแฮงเด้ จะได้แล้วอยู่บ้านนอกคอกนาเฮาก็บ่ได้เฮ็ดกินอยู่เฮ็ดกินหยังเนาะมีแต่อยู่ละ
แม่น ยังเต็กอยู่นั่นนี่บ่ได้ไปไสครับ
บ่ได้ไปไสเขาสิว่าขายแต่ข้าวหั่นนะพามพาม มาแบตก็สิเบิด งานกลับได้นำไหมเนาะ
อัดคลิปลงแม่ง
ฮะ
อัดคลิปลงแม่มึง
มื้อใด
มื้อนี้เด้ กินเนี่ย
บ่มีตาบ่ถ่ายวิดีโออยู่
ของข่อยนี่
อันทำไม อันแล้ว
ยังว่าบ่เป็น
อ้าว น้องสิเบิดแล้วพี่น้องนางโน่กินผู้เดียวนะ
ปิ้ง
ถ่ายกล้องหน้าหรือกล้องหลังก่อนกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ
ล้างได้ดีล้างก็ได้นะก็ดีเอาตำอิดแบบอัน
หลังก็ได้
ผู้ทีมงานหากินง่ายเนาะเบิ่งนี้ผู้ใดก็ถือแต่กล้อง อันนี้ก็ถือแต่กล้องคือกัน
สบายดีพี่น้อง
นี่ก็ มาแวะกินเป็ดกินป่าเขา
กินบ่หลายคนดอกมื้อนี้ 3 คน
ย่างเข้าไปในสวนมาเห็นเป็ดเนาะโอ้ยก็เลยว่าย่างเข้าไปนี่จะกินเป็ดเพิ่นก็เลยว่าเออขาสู้กินซะไม่ทันได้แอวสิกินสิตายแล้ว
นี่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้องนี่
บ่แซ่บปานใด บ่ได้เฮ็ดกินเอง
เธอหนาบ่ได้กินดอก
<laughs>
บ่แซ่บเด้
น่ะน้องเพิ่นเว้าอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งชื่อช่องกันนั่นเลยก็
ชื่อข่อย KVSChannel เนาะหรือว่าเขียนเข้าไปก็คือบ่าวเจมันจะคนเห็นเลย
นี่เบิ่งบ่าวเจกินพี่น้องนี่
ยิ้มให้แน่ครูบา
คำใหญ่ๆเลยนี่
ทำยังไงพี่น้อง อ่ะสองกล้องสองกล้อง อันนี้กล้องหนึ่งอันนี้กล้องสอง
มาเถอะ แต่สิแซ่บเนาะ
หน่อยข้างเนาะ
แซ่บบ่
จังสิ เชียร์เดียว
เสียหยัง
กับปีหลายพวก
เค็มเลยบ่
เข้มเลย สู้เจ้าก็บ่อยากนำบ่
หมดจองมา
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนั่งนกเขานั่นเฮ็ดได้ไข่เอา เพราะมันไก่เลย
มันมืด
รถไฟกับโฟกัสแต่หนาเนาะ นี่บ่าวน้อยพี่น้อง ซื้อชอบมันคือบ่าวน้อยเดี๋ยวสิขึ้นให้ทางหน้าจอเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อ
ฝากกดไลค์กดไลค์ส่องเพิ่นให้เด้อเพิ่นสิหาเงินซื้อนมให้ลูกเพิ่นว่า
บีบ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 มึงหน้าเลย
ตัวนี้เนาะ
นี่พี่น้องมาเด้อนี่คำใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ มากินนำกัน
กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยขอออกจากจอบ่ได้
มาสิถ่ายให้พอดีเลย
ถ่ายให้เนาะ หยุดไปก่อนแล้วตั้งตัด ให้สิโหลดแอปที่บ่มีลายน้ำให้ เดี๋ยวเฮ็ดโลโก้ช่องให้พอ
อะไรมันหมดแต่
เดี๋ยวเฮ็ดโลโก้ช่อง
เปิดแสกเอาบ่เปิดแสกได้บ่
เปิดได้
เดี๋ยว
กันสั่นก็ได้นะ
มันเป็นจั่งใดเนี่ย
เปิดกันสั่นก็ได้ มันมีอยู่
อ่ะยกพี่น้อง ยกเด้อพี่น้องเด้อ
มายัง มาเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อเจ้าก็ถ่ายคลิปลูกเจ้าลง
แซ่บๆกันนำกันพี่น้อง
แบบว่าในหนึ่งวันของเจ้านี่เฮ็ดหยัง ในการอยู่กรรมเนาะ ลักษณะการอยู่กรรมแต่ละมื้อเราจะต้องเฮ็ดหยังให้เมียแหน่หั้นนะ
ห่วย เติมน้ำดังไฟ
เติมน้ำดังไฟอยู่กรรมเนาะคำว่าอยู่กรรมหั้นนะ
ตื่น ตั้งแต่ตีสี่พี่น้องเอ้ย ตีสี่ก็ตื่นมาดังไฟ
อันนี้คำ อีกคำหนึ่ง
ตื่นมาดังไฟให้เมีย ต้มน้ำให้เมียกิน
อันสิ่งที่ว่ามานี่บ่แม่นความจริงนะพี่น้องเนาะมีแต่แม่เฒ่าเฮ็ด
ก่อยเฮ็ด
<laughs>
เอ้าก็ตื่นเลยแต่ตีสี่มาเด้อพี่น้องเด้อคำใหญ่ๆนี่
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
จังซี่พี่น้อง พอหยุดไป
ต่อไปก่อนเนาะ
หยุดไว้ซะก่อน หยุด
เฮาเข้าไปเบิ่งคนอยู่กรรมกัน มาเบิ่งกันพี่น้อง
อ้าวมันขึ้นหยุดเลย มันหยุดเลยอีก
มันวนกับลูกมันมันวนกับลูกมัน เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน นี่มันยังเอาลูกมันอยู่เนาะ อ้าวอีห่านี่มันปกไว้ อันนี้คือน้องอานนท์เนาะ น้องอานนท์ อันนี้น้องนิดเนาะ
อะไรนะ แม่งอันนี้มันตอด
แม่งอะไรเขาลูกเพิ่นพี่น้อง
เธอจับเอาเนี่ย
บ่เห็น
นี่
โอ้ยห่ามัน
ตอดไหน
ตายแล้ว ตายเสียเถิด ตายแล้วเนาะ เออจะเป็นหนายาวเด้ ต้องการค่าน้ำนมด่วนตอนนี้เนาะ ขนาดนมแม่น่ะมันยังบ่ดูดพี่น้องเอ้ยมันดูดแต่นมเต้าแสดงมันเกิดมาผ่านพ่อผ่านแม่ได้บักน้อยๆ นี่ น้ำฮ้อนก็สิเบิดละ เปิดไฟก่อน ไม่ทุ่ง น้ำฮ้อนก็สิเบิดแล้วพี่น้อง กินเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่กำนะคำว่าอยู่กำอยู่กำ มา บนเก่า พี่น้องมานี่ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเจ้า
สบายดีพี่น้อง มืดก็คือ <laughs> เนี่ยผม
นางนกดำดำ